ไปพี่น้องครับแวะตลาดครับ แวะตลาดช่องตาอูครับ แวะตลาดช่องตาอู ไปหาเบิ่งของปลา โอ้ยมีหอด โอ้บักบก บักโบกบักโบก ไปไปเบิ่งเรื่อยๆครับ
สามสิบบาท
โอ้บักยาง
พี่นางนั้นประกันมาเอา
บักยางปลาครับ
สั่นไปขายหาสิบบาท
บักยางปลาบักยางปลา อันนี้ซาวแบล
ซาเบล ที่นี่ เอาขึ้น
เลาะตลาด เลาะตลาดช่องตาอูสองอ้ายน้องครับ
สี่สิบบาทสี่สิบบาท สี่โมง สี่สิบ
เม็ดเป้
นี่บอกพ่อหวานใหม่ๆพ่อหวานปลานี่ มามามา ซอยแน่ เป้งหัว เขียดจ้าเขียดพอลอยเศร้าเบิดนี่นี่
อุ้ยลอยเศร้า สุดยอด โอ้ยหลายครับของอยากของกินหลาย โอ้ยก็ไปตกปลา
ไปตกปลาบ่
อือ
มัดมาหน้าพ่อหวาน
ก็ไข่เหนือ
ไข่หมูแดงสดๆจ้าบ่ได้ใส่แป้งกินได้เลย
ไม่ได้กินเอาไปตกปลา
ร้อยเดียวร้อยเดียวจ้า นี่มาพ่อหวานจ้าบาทเด้อไปเด้อพ่อหวาน
นี่มันดำกันที่ใส่อยู่ มีเรดานหนังสือ
อืม นี่หยังอีก บ่มีหยัง
เอาบ่ ไปกินดอกเขาวะ เรื่องต้นงามให้เด้ อึ่งไข่แล้วจะได้อึ่งแล้วเป็นหัวเด้อหัวแดงซิมไรจ้า เป็นหัวได้จะได้เป็นหัวเด้อ อึ่งไข่แล้วจะได้ บาทก็ได้จ้ะ ร้อยเศร้าไร อันนี้เอาเอาอึ่งได้พี่น้องได้อึ่งโลละสองร้อยจ้า แม่พี่น้องโลละสองร้อย
ผิดกฎบ่เนาะ ขายอึ่งเนาะ โอ้สัตว์
เสียงหยังมันอึ่งอยู่
เอาลบไปซะอีก ไปครับเลาะตลาด ไปเรื่อยๆครับ ยังมันพอแนวถูกใจครับนั่นคืออุปกรณ์โต๊ะป่า อยู่พุ่น
เยอะแยะ
เออ ฮะ
นี่เป็นม่วง
อ๋อเจอแล้วอุปกรณ์ตกปลาฮะ
เห็นบ่ ใส่
อุปกรณ์หาปลา
พูนอยู่พุ่นเบ็ดเบ็ดอยู่พุ่น
เหรอ
แต่นี่เป็นม่วง ไปวางพูด
แดดครับผมต้องแอบซ้ายครับ เพราะว่ามันแดด โอ้สินค้าหลายพี่น้องมาเที่ยวเด้อครับช่องตาอูครับ หลายครับ บางคนก็ว่าจักสิมาเฮ็ดหยังโอ้ยมาครับมาเบิ่งครับ สินค้าหลาย สินค้าจากโรงงาน ที่มีคุณภาพถูกๆ โอ้ยได้ใส่หมวกแล้ววะเนี่ย โอ้ ดำนี่แม่ผู้บ่ได้ใส่นั่นแม่ ฮ้อนนะแม่แสบหน้านะแม่
บ่เคยข่อยบ่บ่คือข่อยบ่เคยย้านแดด
<laughs> แดดทำอะไรเขาไม่ได้ครับ ไปเบิ่งอุปกรณ์ตกปลาครับ เห็นแต่เด็กน้อยซื้อ
สิพาไปเบิ่งบักหลอกมันคือบ่แต่บักบักหลอกมาแต่จีนบ่คือบ่คือพวกนี้
จีน โอ้สวยงามครับ มาเด้อพี่น้อง ไผบ่มาก็มาครับมาเบิ่ง ของหลายครับ เห็นแล้วครับ เห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นนะครับอุปกรณ์ตกปลา อุปกรณ์ตกปลาก็มีนะครับเหยื่อก็มีครับ สินค้าคุณภาพ ขายบ่แพงดอกครับร้านนี้เพิ่นขายถูกแต่ว่าสิคุณภาพดีอยู่ อ้าว ตัวนี้คืองามแท้
ใช่ลูกปืนเลย
เออมันมีบอกอยู่เด้อ โอ้ ฟังเสียงก็รู้ครับ แก๊กแก๊กกอกกอกดังดีครับ หลิวก็มีครับหลิว อ่า คันหลิวก็มี คันตีปลาโดตีปลาค่อมีหมดครับ พี่น้องมาก็มาอุดหนุนร้านนี้เด้อครับเด้อ นี่แหละอยู่แถวทางดำนี่แหละครับ ไป ไปต่อ
บ่ซื้อบ่
บ่ยหลายอยู่ ซื้อไปงัดปลาโดบ่ ทีเดียวนั่นแหล้ว
เพิ่งแล้วก็บ่ซื้อ
บ่โอ้
ซื้อหยังซอยบ่จ้าหาหยังเหลือกเบิ่งเด้อ
อืมปืน ปืน
ใจอย่าสิว่า ใจอย่าสิว่าบ่ซื้อได้
อืม
ให้บอกน้อยๆ ตัวน้อยร้อยห้าสิบบาทจ้าตัวใหญ่ร้อยห้าสิบ ตัวน้อยร้อยหนึ่งตัวใหญ่ร้อยห้า มีตัวน้อยน้ำไหม ยุ่งตัวนี้ตัวน้อยกับตัวใหญ่ได้ตัวน้อยตัวสีเหลืองตัวน้อย
สินค้ามีหลายครับ โอ้ ไปเบิ่งฝั่งนี่ครับ เสื้อผ้าก็หลาย เออ แดดครับ มามื้อ แดดแดด แดดร้อนซะเหลือเกิน เครื่องจักสานก็มีครับ ฝั่งพู้น เอ้ย ไปเบิ่งกระท้อครับ เอาไปเบิ่งซุ่ม
บ่ปิดแหม วางใบไม้ใส่
อือ
เป็นกะละมัง
ฮอดทางออกแล้วครับ เฮ้ย ถึงทางออกแล้ว เมื่อย เมื่อย ถึงฝั่งไทยแล้วครับ ไป เป็นรถครับ ถึงประเทศไทยแล้วครับผม ถึงเมืองไทยแล้ว